นุ่นวรนุชขอบคุณโอกาสดีๆที่มอบให้ เปิดคำอำลาตัวละครของนุ่นวรนุชในละครเข็มซ่อนปลาย ไม่ว่าเธอจะอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ เราขอให้ชีวิตของเธอมีแต่ความสุขเวลาเธอยิ้ม มันทำให้โลกสดใสมากเลยนะ ขอบคุณในช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้จักกันและมีโอกาสได้ใช้ชีวิตเป็นเธอ เธอจะอยู่ในความทรงจำของเรานะ รักเธอเสมอ ขอบคุณช่อง 7 HD บ้านหลังนี้ที่อบอุ่นเสมอ ขอบคุณผู้จัดที่ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้ น้องวอภูมิใจในตัวพี่ๆนะคะ ขอบคุณพี่หนึ่งพี่เป็ด ผู้กำกับคนเก่งของเรื่องนี้ ขอบคุณพี่ขิมที่เขียนบทให้นุ่นได้มีโอกาสพัฒนาการทำงาน ขอบคุณนักแสดงและทีมงานทุกคนนะคะ ดีใจมากๆค่ะที่ได้ร่วมงานกัน ขอบคุณแฟนละครทุกคนนะคะที่ยังให้โอกาสกับนักแสดงที่ชื่อนุ่นวรนุช ถ้าไม่มีทุกคนนุ่นก็คงไม่มีวันนี้ สุดท้ายขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่รู้สึกท้อแท้กับชีวิต และขอให้เจอทางสว่างที่แท้จริงนะคะ ด้วยรักนุ่นวรนุช